ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสะตือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้ข้างทางนะคะทุกคน คือมีตลาดน้องเขาบอกว่าจะมีตลาดทุกวัน จะมีตลาดทุกวันทุกคน คือตอนนี้หิวข้าวมากว่าจะไปกินข้าวที่อยุธยานะคะเราจะหาอะไรกินรองท้องสักสิบยี่สิบบาทเนาะ อืม อืมดูสิ ดูสิทุกคน นี่เดียวมองนี่เดียวมอง เฮ้ยมีหมูปิ้งด้วยเอ้าหมูปิ้ง หมูปิ้งร้อนๆหิวข้าวเลยอ่ะ พูดแล้วไม่หิวข้าวเลยอ่ะ คือบรรยากาศดีมากนั่นเห็นไหม ก็อาจจะมีหลากหลายชน เอ่อแบบเป็นพม่าก็มีนะคน พี่ๆพม่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็เขาเป็นคนไทยเราที่ไหน อุ้ยเอาไปทำอะไรเนี่ย ยำปน ปลาปลาร้าปลาซ่า อันนี้คือเป็น เป็นที่ทำบุญอะแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกคนเห็นไหมข้างข้างเห็นไหม คือคือคือแบบว่า ใหญ่มากใหญ่จริงๆเนาะเนาะว่าใหญ่มากเนาะคนเยอะมากแล้วมีตลาดเต็มเลยอ่ะ มีมีมีตลาดเต็มเลยอ่ะ แล้วก็บูชาวันอาทิตย์นะคะใครเกิดวันไหนก็วันนั้นนะคะทุกคนวันวันพุธสีเขียวหุ้ยวันอาทิตย์สีแดงจ้า ตามวันนะทุกคน อืมทุกคน ไป คนตรงนี้เป็นปลายเท้าของของพระพุทธรูปนะทุกคนเป็นพระนอนนะทุกคนดูสิ เสียดายมากเลยลืมหยิบแว่นตามา ลืมหยิบแว่นตามา ตายคอย นะทุกคน นี่นะทุกคนเป็นเป็นพระนอนสีขาวนะคะทุกคน นี่ เราเราไปทำไงต่อวะ นะทุกคน คนแบบอย่าว่า อย่าว่าอันนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้พระนอนใหญ่มากใหญ่มากจริง ใหญ่มาก ทุกคนเกิดอาการงงนะพี่น้องนะ เดินเข้าไป เดินเดินแบบว่า เดินเดินเข้าไปเลยนะเดินเข้าไปพระพุทธรูปแล้วทีนี้ งงทำไมเพื่อนเขาถือดอกไม้แต่ตัวเองถือท่าถือพานอ่ะทุกคนแล้วทีนี้ก็ถามแม่แม่บอกว่าอ๋อก็จะเข้ามาแก้บนเนาะ แม่ก็เลยบอกว่านี่ลูกมาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนั้นเราบูชามาเนาะอยู่ใกล้ๆเองโอ้ตายแล้วตายแล้ว เรามาดูว่าพี่สาวเราจะมีไฟหรือเปล่านะห่างหายจากการมีไฟแล้วทุกคน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ปิติใจว่าเรามาถึงวัดสะตือทุกคนทุกท่านก็แล้วกันเวลาเดินทางมาถึงวัดสะตือแล้วเรามาขอพรหลวงพ่อแล้ว
เอาไปดิ
น้ำแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีอาชีพหน้าที่ในการงานนะเป็นคนที่ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีทรัพย์สินเงินทอง